แล้วตึงครูจีบกำนันจีบอบตจีบแล้วกูแกล้งมึงกี่คนเดียนฮะถ้าจีบไม่ไม่กูแกล้งกี่คนถ้ามึงไปจีบกับกันเหล่าปืนกี่บอกไอ้แกที่คอยจองให้ยิงกูทำเลยที่ว่าปืนกี่บอกแต่ถ้าจีบเมียก็จีบเมียก็ระวังบอกเดียวแต่แต่บอกของผัวมันเลยไอ้ตายเลย บอกเดียวก็จริงแหละโตแต่บอกเดียวจุกกัน บอกจิบบอกดิบกับบอกเดียวจุกกันหน่อยเลย โอ้สิบบอกดิบอันนี้กูถือว่าป้าเป็นตึงลงทุนต้านก็ได้กำไรแล้ว มึงนี่แจ้งว่ามาโยนนี้ไปรักอยู่กับเมียนู่นนุ้ย <laughs> ผมพ่วมติดร่าง พ่วมมันติดร่างไม่ใช่ไม่ลุด พ่วมมันติดร่างก็ว่ามันลุดลุดก็ไม่เตะกลัวไรกว่าบ้านไม่กลัวเพื่อว่านู่นนุ้ยว่าติดกันดีหลักแบกเขาอีกถ้าเหลือดอกมาถึงกับแต่งกัน ขีปนาวุธจากบินลาดิน จำไม่ได้ต้องอย่างผมได้ติดร่างไม่ปลื้มกูตัวติดร่างก็ไม่มีปัญหากว่าป้ากูจองยัง กูจองออกแล้วไปยังไงกู อันกูจองเออก็รู้จักเป้อันผู้คุมผู้ขับเรือจำ มึงข้าไม่กูไอ้กูจองกว้างไงร่าง แต่อะไรเข้าไปแล้วทำไมดีนะใหญ่ก็ยีกอกันใช่ เห็นดูกันแล้ว ใช่กูจอง อีเสียเจอแล้วจากควักกันไป ร้อยนายว่ามันเก่งควักร่างเลย โยตำรวจยุคนี้กว่าป้า รู้อยู่แล้วว่ายุคนี้เศรษฐกิจมันตกสะเก็ด เชื่อว่าไปรักอยู่กับเมียนู่นนุยครับไม่ต้องกลัว ให้นู่นนุยติดร่างคดีหลักแม่ก้อยก็ติดเตะกว่าไร กว่าบ้า ติดคดีหลักแม่ก้อยครับทำใจหลักไอ้ไรยอโต กันเปือนแก้เมียไม่เคยยอม เตยไอ้เตยรู้จะว่าปนานไม่มีปัญหาจริง กว่าบ้านนี่ชีพเมียเปือนบ้าไปต้องเออปิดจีน ปิดจีนเออมึงต้องคิดจะกันที่นาก็แต่พระพุทธองค์ตรัสไว้ให้ได้มังไอ้ต้นหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสองห้ามลักทรัพย์สามที่อยู่อาศัยสี่ยารักษาโรคคนกันให้เปรตนู่นกัน ตามไรไม่รู้ไรพุทธ ยารักษาโรค สบายตายห้องมันขึ้นไปบนนั้นกับกูว่าจื้อ ว่ากล่าวกันกล่าวกันปลำจนกูโตกเหลืองลอยไปเจอใจเอวกูพอไปถึงปั๊บว่าไอ้เจ้ามาแล่ที่ใจเอวฉันนี่ฉันเต่าได้ เหยียกไม่มายืนเจ้ยกูมาแล่ที่ฉันเต่าได้เข็มขัดนี้ ยืนเจ้ยทีนี้กูเล่นกลางกูน้องเข็มขัดเส้นนี้เท่าไหร่ ก็ไม่เล่นกูช่วยมือหลากลุดเตี่ยมนี้ โตกเสียหอกรอยกู ใช้รัววุ่นใกล้เสื้อก็กันแล้ว พอวันหลังกูเกลียดกูกล่าวว่าไปแก้แค้นนะเหลือไปแก้แค้นเออไปถึงยืนอยู่ติดตรงนั้นเนี่ยกูไอ้เจ้า วันนี้พี่มาแก้แค้นแล้วกูกำวัน เมื่อเลือวันนั้นไอ้เจ้าก็ง้างแลยืนอยู่อ้าว ตัวก็เจ้าก็ง้างเออวันนั้นกูแกงนี่กูนึกว่าโรบุนบาครัน จีบเมียเผื่อนไม่ได้ต้องเออคุยบอกคนเราจีบเมียเผื่อนนั้นมันอันตรายถ้าจีบเมียเผื่อนจีบแม่ไม้ดีว่าอย่าปล้ำจีบแม่ไม้เนี่ยตีตายมันตายเพื่อ ไม้ปัวมันไม้ปัวเนี่ยแต่โบกว้าวก็ลุยเออ คุยบอกให้ถ้าสมมติว่าเคยเป็นไม้ลูกสักคนนะในหมู่บ้านนะฮะคุยบอกให้โบจีบลุยหมดเออ กำนันนั่นจีบ เออผู้ใหญ่ยาจีบอบตยองจีบ เออเนมก็จีบดวนได้ตายได้อย่างจีบว้าว จีบเป้นี่ แล้วตึงครูจีบกำนันจีบอบตจีบแล้วกูแกล้งมึงกี่คนเตียนฮะถ้าจีบแม่ไม้กูแกล้งกี่คนถ้ามึงไปจีบกับกันเหล่าปืนกี่บอกไอ้แกที่คอยจองให้ยิง